ทำไม
ทุกวันนี้มีแฟนชื่ออุดมค่ะ
เหรอ
จะนั่งก็คิดจะนอนก็คิดค่ะ
เหรอจ๊ะ
แม้แต่เวลายืนยังคิดเลยนะคะเมื่อวานนี้นั่งยังคิดเลย
เหรอ
จริงๆค่ะไม่จะเดินไปไหนหนูก็คิดเวลานอนหนูก็คิดค่ะ
จ้ะ โอ้ย
โอ้ยอีเฮีย อยู่ยี่พองแล้วตะซนชิบหายเลย
แล้วคุณเป็นใครเนี่ย
สะพาน
สะพานพูดได้ไหม
ไม่ได้
เจ็บเป็นไหม
ไม่ได้
นอนลง
จริงๆนะก็ลำบากลำบาก
ไอ้ มึงจะนอนหงายทำไม
ก่อนไหนๆแล้วก็เข้าน็อตไปเลย
ไอ้ เดี๋ยวน็อตไปทิ่มนางเอกกู
ทุเรศค่ะเออนี่เห็นพี่อุดมมั้งไหมคะ
เมื่อกี้เขาก็มา
มาเลยคะ
เขาบอกว่าถ้าเจอมาเรียช่วยบอกมาเรียด้วยว่าอุดมคิดถึงมาเรียทุกลมหายใจ
อืมผู้ชายนะผู้ชาย
วันไหนไม่ได้เห็นหน้ามาเรียเขากินข้าวไม่ได้
ผู้ชายนะผู้ชาย
นี่เขาอยากจะแต่งงานกับเธอมากที่สุด เฮ้ย ว้าย ทำไมอีกล่ะ
มาเล่นแม่งอยู่กับหัวตะพานเนี่ย
มันเขินมัน
เขินก็ไปนั่งที่ชายตลิ่งนู่นก่อนไปเล่นกับต้นไม้นู่นก่อน
ไม่ได้มันไกล
แดดร้อนมานั่งหาในกลางสะพานแล้ว
แล้วมึงเป็นใคร
เป็นสะพาน
พูดได้ไหม
ไม่ได้
นอนลง